หากเราต้องการทำงาน Face Milling ที่ต้องควบคุมค่าความละเอียดผิวในระดับ Super Finishing ด้วยเม็ดมีด จะสามารถทำได้อย่างไร วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ เราขอนำเสนอสินค้าจาก TaeguTec Model Chase โฟร์ Finish เทคโนโลยีที่สามารถทำงาน Face Milling และควบคุมค่าความละเอียดผิวในระดับ Super Finishing ที่ให้ค่า อาร์ เอ ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ Chase โฟร์ Finish มีการ Design เม็ดมีดสำหรับงาน Super Finishing ให้มีมุมคายเศษหรือ Rake Angle เป็นแบบ High Positive ช่วยให้มีการคายเศษที่ดีขึ้น และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเม็ดมีด Chase โฟร์ Finish เป็นเม็ดมีด Negative ที่มีความแข็งแรง ใช้งานได้ สี่ มุม และสามารถเลือกใช้งานได้หลากหลาย Material เช่น Material Steel Cast Iron และ Aluminum ครับ รูปแบบเม็ดมีดเป็นการวางแบบแนวนอน ทำให้มีพื้นที่ในการปาดเก็บงานที่มากขึ้น มีการออกแบบการวางเม็ดมีดแต่ละ pocket ของหัวคัตเตอร์ ให้มีระยะ Z ที่แตกต่างกัน โดยมีเม็ด wiper ช่วยในการเก็บผิวระดับ Super Finishing และไม่จำเป็นต้องมีการปรับการติดตั้งให้เสียเวลาการทำงานครับ เรามาดูผลการทดสอบกันครับ งาน Face Milling กับ Material Aluminum Series เจ็ด จากการทดสอบเราได้ผิวระดับ Super Finishing วัดค่า อาร์ เอ ได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า ไมครอนครับ และนี่คือโมเดล Chase โฟร์ Finish จาก TaeguTec ครับ เรายังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย หากทุกท่านสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้กับทางเรา Factory Max ครับ